สวัสดีครับพี่นกนะครับวันนี้พี่นกจะมาเสริมจมูกกับตัดหนังตาทำตาสองชั้นนะครับตอนนี้มีปัญหาก็คือเคยไปฉีดสารเหลวมาทำให้หัวตาใหญ่นะครับปลายจมูกใหญ่หมอศุภชัยก็จะเข้าไปขูดปรับแต่งให้ใหม่แล้วก็เสริมให้ได้ทรง slope ปลายพุ่งหยดน้ำนะครับหัวตาก็ไล่ slope มาส่วนตาบนหนังตาตกเยอะมากนะพี่นกหมอศุภชัยก็จะทำตาสองชั้นกรีดยาวตัดหนังตาส่วนเกินออกแล้วก็เก็บหางตาที่ปูดๆหมอจัดการให้สวัสดีครับพี่นกนะครับวันนี้ครบหนึ่งเดือนนะครับมาให้คุณหมอรีวิวเป็นคนละคนเลยให้ดูรูปก่อนทำก่อนว่าทำอะไรบ้างดูชั้นตาก่อนอันดับแรกเดี๋ยวจะหาว่าคุณหมอศุภชัยพูดเกินจริงนี่ตกมากๆนะครับตกมากตาปูดเลยนะครับมีสารเหลวด้วยก็เข้าไปรื้อให้นะครับเห็นไหมฮะชั้นตาสวยเลยอ่าดูจมูกจมูกจากที่แบบฉีดสารเหลวมาบริเวณนี้ที่หมอ mark ไว้ใหญ่ๆนะคุณหมอศุภชัยจัดให้เลยครับเข้าไปขูดอ่าอย่างดีเลยครับปรับแต่งให้จากประสบการณ์สิบห้าปีเลยนะครับทั้งหมดนี่เลยแล้วก็เสริมให้ใหม่ออกแบบซิลิโคนใหม่เหลาซิลิโคนแบบเคสต่อเคสแบบพรีเมียมของอเมริกาให้เลยครับนะฮะ เห็นไหมฮะสวยเลยจากจมูกที่ใหญ่ๆจมูกเรียวนี่หนึ่งเดือนนะครับเรียวสวยมากนี่มาแบบยิ้มสวยมาเลยครับโอเค ครับผมหนึ่งเดือนครับยินดีด้วยนะพี่น้องนะครับครับยินดีด้วยครับผม